JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งสายประหยัดนะคะ กว้างขวางนั่งสบายซื้อไปใช้คุ้มมากเลยค่ะทุกท่านรุ่นนี้น่าใช้เลยทีเดียวนะคะ รถยนต์NISSAN ALMERAค่ะ ปี 2012 นะคะ ราคา 119,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์เครื่อง 1.2 ตัวท็อปนะคะ มี push start มีจอค่ะ รถบ้านสวยหรูดูดีแบบมีระดับนะคะ ไม่มีจอนะคะทุกท่าน รายละเอียดผิดพลาดนะคะ เล็กน้อยค่ะ ดูรูปไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจค่ะ ภายในเบาะหนังโทนดำนะคะ ลักษณะตามรูปกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ช่วงล่างใช้ได้ค่ะ รถขับดีความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบายค่ะ ราคาตัดนะคะ 119,000 บาท ราคานี้เงินสดอย่างเดียวเท่านั้น รถอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถ ติดต่อผู้ขายค่ะตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ